กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้องคนเก่าคนเดิมจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเฮ็ดพากิน Channel เด้อจ้าพี่น้อง พอมาพบมาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเนาะ ถึงมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องวันหยุด สาวน้อยก็สิ ไปตลาดคลองเตยพี่น้อง ไปตลาดคลองเตยก็ไปใช้มาใช้เฮาก็ต้องระมัดระวังมันบ่พี่น้องเฮาป้องกันไว้ก่อน นี่ไงรถคลองเตย ป้องกันไว้ก่อนนะพี่น้องนี่ ใส่ถุงมือใส่ไอ้นี่ใส่หน้ากากใส่หมวก นี่ มาเบิ่งดูเฮาสามคน นี่ ใส่ถุงมือ ป้องกันไว้ก่อนพี่น้องดีกว่าเพราะว่า โควิดรอบนี้มันแบบรุนแรงหลายพี่น้องไผสิว่าจังไดก็สร้างอะนะ ไผสิว่าเฮาเป็นก็สร้างอะ แต่เฮาย้านเฮาต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่ถุงมือไว้นำ สิเตรียมแอลกอฮอล์ ไปคลองเตยพี่น้องไปตลาดคลองเตย ไผบ่ย้านก็สร้างแต่เฮาย้าน นี่พี่น้อง ของเสียไปให้แฟนก็มี แฟบ แอลกอฮอล์ น้ำพริก แล้วก็ สบู่ แล้วก็ มาม่าพี่น้องมาม่า เพราะสิบ่เจอกัน อีกโดนเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาด ซื้อไป ให้ซื้อไปตุนไว้ พอช่วงนี้ออกไปไสก็บ่ได้พี่น้อง ตอนนี้ท่ารถอยู่ ท่ารถอยู่ พี่น้องเอ้ยใส่ถุงมือใส่อันนี้ ใส่หมวก มีแต่คนแนมพี่น้องเอ้ย เขาคิดว่าเฮาเป็นบ่เนาะ นั่นแหละป้องกันไว้ป้องกันหลายโพดก็คนอื่นเขาก็ แนมเฮา เขาคิดว่าเฮาเป็นพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด ป้องกันหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาย้านเนาะก็ต้องป้องกันใส่ถุงมือใส่หยังน่ะ เขาก็แนมผ่านไปผ่านมาก็แนมก็จะคิดว่าสามคนนี่มันเป็นโควิดบ่เนาะจั่งซี้นะพี่น้องเออ แต่พอใหญ่ให้ก็เลยถอดถุงมือซะ ถนนหนทางก็เงียบพี่น้องบ่มีหันรถแล่น มาฮอดคลองเตยแล้วจ้านี่ นี่ทีมงานเฮา ทีมงานเฮา หิวยังวะ จะถือยังอีลุงตุงนังนี่
ขนมมาม่า
เออรถสิเหยียบจะตาย มีขนมด้วยเหรอ เป็นยังมีแต่แฟบบ่แม่นว่า
มาม่า
แฟบ
แบบ
สบู่ ก็เอาสามเก้าก็พอแล้ว อ่า จ่ายให้ก่อนนะ ซื้อเกิบซื้อเกิบ มอนะสีดำมันล่ะที่ข้านฉัก สี่สิบก็ได้สี่สิบก็ได้ค่ะพ่อแม่ จ่ายให้ก่อนเดี๋ยวเมื่อจัง ว่ากันใหม่ ซื้อเกือบซื้อเกือบพี่น้อง มาฮอดคลองเตยแล้วพี่น้อง มาฮอดตลาดคลองเตยแล้ว ว้าวซื้อเกือบก่อนแล้วค่อยจะไปซื้อกับข้าว ไปแล้วจ้า ไปก่อนพี่น้องฮอดหลาย มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วพี่น้อง นี่
หมวกมันจะใส่หัว
หมวกอันใส่หัว ดื้อแล้วเจ้านี่ เนี่ยอันนี้ว่าไว้ใส่เวลาไปไหน ได้เปล่า ใช้เงินน่ะ โห เพิ่นสิเมื่อเฉย ยาเด้ จะยาเด้ เออ
นี่หายเขาเลยเหรอ
เหลือจักบาทเงิน
อย่าดีๆแล้วก็จะที่
เอาไป เอาไปสองร้อยอ่ะ สองร้อยพอ เดือนนี้กินแค่สองร้อยนะ เฮ้
ไปไปกลับไปได้ละ
ฮะ
เมื่อได้ละ
ได้เงินซองแล้วก็ให้คอย
เงินซองนี่ยังไม่ได้อยู่
เออกันได้กันให้คอย ถือขับรถดีๆเด้อ อันนี้เมื่อว่าอยู่ห้องเลย
บอกแล้วแกะออกเลย
เวลาไปใช้ไปหันไปนี่ก็ใช้ไปแถวบ้านนะ เข้าใจไหม ขับดีๆล่ะ โอเค
เออเจ็บเลย
แนวกินนะเห็นบ่แนวกินนะ มาแตงมะเขืออันล่างไงเด้อ เขาเห็ดให้เมื่อคืนนี้ได้นะ ขับดีๆนะรถฮะ
ก็นั่งเรื่องเก่าหาไป
นั่นก็หาบ่มี บ่มี แค่แค่เดี๋ยวไปซื้อของกันสิกลับเลย
ไม่ได้ซื้อของเหรอ
ยัง หากนมาหอด ก็ไปซื้อมะเขือให้เจ้าไงมันก็มะแตง ตลาดคลองเตย คนก็ยังหลายคือเก่าอยู่เนาะ ชื่ออันนี้ด้วยป่ะ ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวคุยเอ็มจำนะได้ หอยสามโลร้อย หอยสามโลร้อยเลยจ้ะ
อ่ะสบายดีพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องสาวพรอย่าให้จ้า
ป้า มีดเอาใหม่ หนึ่งสองสาม
สบายดีพี่น้องสาวพรอย่าให้จ้า มื้อนี้กะเอาก็มาแต่ตลาดคลองเตย แล้วก็มาหั่นปลา
ซื้อปลานิล
อันนี้ปลานิลเขาซื้อมา ประมาณร้อยกว่าบาท
เสียมาเห็นอย่างกิน
ไว้ทอดไว้แกง
อืม
แค่นี้
ไปกับป้องกันอย่างดี คนอื่นเขาก็แนมคือเขาเป็นนี่ล่ะเนาะ
แมน แมนจ้ะ กันแล้วเห็นเปล่า
วันหยุดก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง
แม่แอน
บ่ได้ไปไส สิว่าบ่ไปไสเจิดซ้ายเจิดขวา
ไปอยู่มีแฮ
มาแต่คลองเตยไปบิ๊กซีมาแต่บิ๊กซีไปโลตัส <laughs> เงินเงินเดือนออกเนาะไปซื้อของเลยพี่น้อง ไปซื้อของมาตุนไว้มาเอาซื้อแผบซื้อสบู่ไว้ บ่อยากไปดุแหมช่วงนี้สถานการณ์บ่ค่อยดีเนาะ
แม่แล้วจ้ะ
ไปซื้อเทื่อเดียวให้มันแล้วแล้วก็มาอาบน้ำอาบใน นี่แหละอาหารเฮาก็สิมี ปลาเนาะพี่น้องปลานิ่น
ก็หันมา
พอแล้วอย่าไปหั่น สาวพรหัวย่างเพิ่น
สวัสดีพี่น้อง
อืม
ป้าของคุณบริยินเลยจะไม่ไปดีอะไร
<laughs> สาวพรหัวย่างกะ ซื้อตับมาพี่น้องตับข้าว ข้าวเดียวหมด
สวัสดีพี่น้อง
ตับไก่ เราซื้อตับไก่มาข้อยเราบ่ข้อยบ่ค่อยอยากกินปานใดตับไก่ เห็นแล้วมันคาวมันบ่ค่อย บ่ค่อยโอเค
นี่แม่คนตัวไอ้
เจ้าสิเฮ็ดหยังกิน
ผัดกะเพรา
เราสิผัดกะเพราพี่น้องผัดกะเพราตับ ไก่ ใส่หยัง
ใส่หม้อ
ใส่หม้อเออกวนตีนว่ะ
เอ้า เราต้องล้างด้วยอันน้ำส้มก่อน เสีย
เราจะกินข้าวเด้อพี่น้อง สิกินข้าวกับไก่ย่างพี่น้อง
ไก่ย่าง
กินข้าวแล้วก็ลุกกินข้าวพี่น้อง สวัสดีสบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคนแล้วจ้า กินข้าวกับไก่ทอด
ไปนะ
แล้วก็มีตับ ปิ้งตับ ปิ้งไก่ ปิ้งตับพี่น้อง วันอาทิตย์มื้อนี้ สบายดีวันหยุด มื้อนี้ก็น่าสิเป็นวันหยุดของหลายๆคนละจ้ะพี่น้อง
กับขนมจะมีบ่แหละ
บ่
เราจะไปซื้อมาเผื่อ
จองพริกเผ็ดเผ็ด เป็นอะไรเนาะมีไผถูกหวยบ่เนาะพี่น้อง <coughs> มาเด้อมากินข้าวน้ำสลอยเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน ช่วยพัดลมหน่อยวะ อีพลอยมันบอกว่าชุมเจ้าก็ซื้อปลากระป๋องมาให้ข้อยกินหนึ่งว่าอยู่บ้านเฮากระป๋องละห้าพันชุมเจ้าหันอยู่กรุงเทพมากินแต่แนวแซ่บๆโอ้ยกูบ่กินแกบก็ดีแล้วล่ะพลอยเอ้ย
เออ
กระป๋องละห้าพันก็บ่ได้ต่างจากพี่ปานใดละ
ข้าวก็ได้คอยกินข้าวก่อน
อยู่พี่ก็สิบ สิบแปดบาทเลยเนาะ
อืม
กระป๋อง
กูอดกินกับผักให้ชูกินย่านแต่ชูบ่มีกินชูว่ากูกินแซ่บเห็นจะลง YouTube
เออมันก็แล้วแต่บางอย่าง
สิข้าวไปเหรอ
คำแล้วสิมาจัดของถ้าได้จัดของแล้วมันอีกแล้ว
เจ้าอาจารย์ผ่าเขาแล้วแล้วนี่
เอาแล้ว
อันนั้นมันกินข้าวแล้วก็ไปเลย
ล่างนี่ เลยดู
ไปให้มันสุด ไปอินดี้อีกไหม
ไม่เอาไม่ไปเหรอพี่เอ้ย โควิดมันน่ากลัว
กูประชด มันจอบอีกเลย มามามา
เอาอัดอยู่เหรอ <laughs> มาสองบางน้ำซื้อ ไม่ได้ข่าวเฟรมเดี๋ยวลบกัน
อันนี้อันนี้
ไม่ได้ไอ้กล้องไอ้กล้อง
อืม
อะไรคนไอ้กล่องของผู้ผ่านเผ็ดบ่ไอ้บ่ เอาเยอะ หัวหอยบ่ได้ซ่าสามมื้อเลย
แซ่บไปน้อง
หอยตื่นมาตอน ตอนเก้าโมงเช้านาทีเลย หอยตื่นมาหอยมาดูแขวเลยถ่ายแล้ว
สิกินสิกินข้าว
ล่างหน้า
กินแล้ว
หรือว่ารีบ
บอบริบรินะแต่ยืนก็ดันอยู่
กินแล้ว กินแล้วนี่ก็ไปเลยแหละ
ซื้อไก่ทอดมากก็ยังไม่ได้กินเลย
มาเจล่ามากินกัน
บอกกินก่อนเลย ไปกินเค้กมากแล้วไปกินเค้ก อันหนึ่ง
เค้กเลย
แล้วก็อิ่ม
เค้กไข่
เค้กกันนะเด้ที่พากันไปซื้อวันเกิดกัน แม่นบอกแม่นแหละเนาะ
อ๋อเค้กไหนบ้าง
อันสามสิบห้าบาทนะซื้อมานะ
เขาก็ไปสั่ง
เออกินมะเขือกับไก่ทอด
อืม
แซ่บบอก
พอหิวมา
คนละสีเถอะ
ประสานสีกัน
หมวกกับคนละสีไปแล้วนะ
ข่อยสีเหลืองเขียวสีเขียวหมวกสีเหลือง
ดีนะที่ผสมสีแดง
ไอ้สีแดงหมวกสีดำใช่ไหม
ชงสีดำ
หมวกสีเทา
เออ
ขวาสีอันหมวกสีดำ
ประสานสีกันนะดีนะที่ประสานสีเหลือง
อืม
หน้ากากมันคือกันได้ผล
กินแล้วเจ็บแขวช่างจัง
อะไรกินข้าวเหนียวนี่แห้งตัวดีเลย
อืม อืมชานมไข่มุก
ตกพันนายหมอตกพัน
หลอกความน้อย
สามร้อย
สามร้อยเท่ากับอ่ะ
ตั้งมือเข้าห้องเลย
ที่สื่อนี่บ่พอบ่อยาก
คืออะไร
บ่อยากไปตลาดดู
ไล่กูเหรอ
ได้แบบอยากได้เงิน
ฮะจะได้เงิน
มา
พวงผู้ใดสั่ง
คือมันใช้เงินหลาย ยังไม่ได้ขามคืนเมื่อคืนในเงินเดือนออก
หายไปพันห้า
เมื่อนี้หมดไปพันห้า ใส่เงินหลายโพด พี่น้องก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเขามากอะ
แต่ว่าแม่นหยังดอกมันปวดหูมันเจ็บหู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อ
อันที่เขาซื้อมาจากสำเพ็งน่ะ
เป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เห็นโอ้ย อดอัดคลิปอยู่นี่ก็ขับรถเบาๆหน่อยเถอะ
เอาเขาหูหม่องเด้ขนาดอยู่หน้าร้านก็ยังอันนั้น
เออ บ่เห็นบ่อัดคลิปอยู่นี่
ไอ้พันอยู่ไหน
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เห็นคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สุดท้ายแล้ว ขอกล่าวคำว่า
หยังก็
สบายดีพี่น้องเอาคืนนี้หัวอันยับขึ้นมา <laughs> บ๊ายบาย เอ
หมด
อย่านกล่องไอ้หยังกระดอกกระเดีย
หมดแล